สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับรายการศาลสาระเพื่อประชาชน เป็นรายการที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงครามจัดทำขึ้นมาครับเพื่อจะให้ความรู้ด้านกฎหมายเด็กเยาวชน และกฎหมายครอบครัวเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าหากมีกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เราก็จะนำมาพูดคุยกันด้วยนะครับ สำหรับในครั้งนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียม สมรสเท่าเทียมไม่ใช่ชื่อกฎหมายนะครับ แต่ว่า เป็นคำพูด คำเรียกที่ให้เข้าใจง่ายและเห็นภาพนะครับ โดยจริงๆแล้วสมรสเท่าเทียมเนี่ย เป็นเนื้อหาที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ฉบับแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 24 นะครับ มีผลบังคับใช้เมื่อ 23 มกราคม 2568 นะครับ ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 นะครับ โดยมีหลักการก็คือว่าเพื่อรองรับการอยู่ร่วมกัน เป็นครอบครัวระหว่างบุคคลเพศหลากหลายนะครับ เพื่อให้บุคคลเพศหลากหลายเนี่ยนะครับ สามารถจะมั่นและสมรสกันได้นะครับ ซึ่งจะทำให้มีสิทธิ์หน้าที่ และฐานะทางครอบครัวเท่าเทียมกับคู่สมรสที่เป็นชายและหญิงนะครับ อันจะเป็นการเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัวนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นระหว่างบุคคลไม่ว่าเพศใดนะครับ เว้นแต่ว่าจะมีกฎหมาย อื่นกำหนดเรื่องครอบครัวและมรดกไว้เป็นการเฉพาะนะครับ นี้เรามาดูสาระสำคัญที่มีการแก้ไขนะครับ สาระสำคัญประการแรกก็คือ มีการแก้ไข เงื่อนไขของการมั่นและการสมรสนะครับ โดยแก้ไขคำว่าชายและหญิงเป็นคำว่าบุคคลนะครับ เพื่อให้ทุกเพศสามารถทำการมั่นและสมรสกันได้นะครับ และก็แก้ไขอายุการมั่นและการสมรสนะครับ ของบุคคลนะครับ จาก 17 ปีบริบูรณ์เป็น 18 ปีบริบูรณ์นะครับ สาระสำคัญประการที่ 2 ก็คือ เปลี่ยนจากคำว่าสามีภรรยาเป็นคำว่าคู่สมรสนะครับ สาระสำคัญประการที่ 3 ที่มีการแก้ไขก็คือ แก้เนื้อหาบางประการนะครับ เพื่อให้ครอบคลุมลักษณะความสัมพันธ์ของเพศหลากหลายนะครับ กรณีแรกก็คือ กรณีคู่สมรสต้องอยู่กินกันฉันคู่สมรส เดิมใช้คำว่าฉันสามีภรรยานะครับ การแก้ถ้อยคำนี้นะครับจากคำว่าฉันสามีภรรยาเป็นคำว่าคู่สมรสเนี้ยนะครับ ก็เพื่อให้ศาลใช้ดุลพินิจตีความคำว่าอยู่กินฉันคู่สมรสได้กว้างขวางนะครับ และครอบคลุมการก่อตั้งครอบครัวนะครับ ของบุคคลที่มีเพศหลากหลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สาระต่อไปก็คือกรณีเหตุฟ้องหย่าตามมาตรา 1516 วงเล็บ 1 นะครับ ที่แก้ไขใหม่เนี่ยบัญญัติว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอุปการะเลี้ยงดูหรือยกย่องผู้อื่นฉันคู่สมรส เป็นชู้หรือมีชู้ ร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิน หรือกระทำกับผู้อื่นหรือยอมรับการกระทำของผู้อื่นเพื่อสนองความใคร่ของตนหรือผู้อื่นเป็นอาจินอีกฝ่ายหนึ่งฟ้องหย่าได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูว่าเมื่อแก้ไข คำว่าสามีภรรยาซึ่งเดิมเนี่ยใช้คำว่าสามีภรรยานะครับ เป็นคำว่าคู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับ มีผลทำให้นะครับตามกฎหมายใหม่นะครับการมีชู้หรือเป็นชู้เนี่ยนะครับ ย่อมเกิดขึ้นได้กับคู่สมรสนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศใดก็ตามนะครับ นอกจากนี้ยังเพิ่มเติมคำว่าหรือยอมรับการกระทำของผู้อื่นเพื่อสนองความใคร่ของตนหรือผู้อื่นเป็นอาจิน เป็นการแก้ไขเพื่อรองรับพฤติกรรมการร่วมประเวณีหรือการกระทำทางเพศ ที่เป็นกรณีของบุคคลเพศหลากหลายนะครับ หรือการกระทำเพื่อให้เกิดความพึงพอใจนะครับ ของฝ่ายตรงข้ามโดยไม่ต้องถึงกับร่วมประเวณีนะครับเพียงแต่กอดจูบลูบคลำ จับต้องอวัยวะเพศอย่างใดอย่างหนึ่งของบุคคลหรือใช้ถ้อยคำบางประการเป็นการสำเร็จตามความประสงค์อันเป็นความใคร่ ประการหนึ่งนะครับ ซึ่งการเพิ่มเติมถ้อยคำเพื่อให้รองรับ รูปแบบความสัมพันธ์ทางเพศของเพศหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งไอ้ถ้อยคำที่แก้ไขใหม่เนี่ยหรือเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีแนวคำพิพากษาศาลฎีกานะครับเราก็ต้องรอดูว่าแนวคำพิพากษาฎีกาจะเป็นเช่นไรต่อไปในอนาคตนะครับ สาระ กรณีต่อมาคือกรณีเรียกค่าทดแทนจากผู้ล่วงเกินคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งไปในทำนองชู้นะครับ ซึ่งตามมาตรา 1523 วรรค 2เนี่ยครับที่แก้ไขใหม่นะครับบัญญัติว่า คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเรียกค่าทดแทนจากผู้ซึ่งล่วงเกินคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งไปในทำนองชู้ หรือจากผู้ซึ่งแสดงตนโดยเปิดเผยเพื่อแสดงว่าตนมีความสัมพันธ์กับคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งในทำนองชู้ก็ได้ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยใช้คำว่าทำนองชู้สาวนะครับ ซึ่งความหมายในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพ.ศ. 2554 นะครับ ให้นิยามคำว่าชู้สาวว่าหมายถึงลักๆคล้ายๆเชิงกามารมณ์นะครับเช่น เรื่องชู้สาวซึ่งไม่จำกัดเฉพาะเพียงความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงนะครับเพศเดียวกันก็มีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวได้ถ้าเป็นไปในลักษณะที่เกินเพื่อนนะครับ หรือเป็นไปในทางรักๆใคร่ๆนะครับ ประกอบกับมีศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษนะครับโดยมติที่ประชุมใหญ่ได้วินิจฉัยคำว่าผู้ซึ่ง ว่าหมายถึงบุคคลภายนอกนะครับไม่ว่าเพศใดที่มาล่วงเกินภริยาของตนนะครับ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นเพศตรงข้ามกับภริยาเท่านั้นนะครับดังนั้นการใช้คำว่าทำนองชู้แทนคำว่าทำนองชู้สาวเนี่ยครับจึงเป็นเพียง การแก้ไข เพื่อให้ถ้อยคำมีลักษณะ บ่งบอกถึงความเป็นกลางทางเพศเท่านั้น แต่ยังคงมีความหมายเช่นเดิมนะครับ อันนี้เรามาดูสาระสำคัญประการต่อไปก็คือ บางบทบัญญัตินะครับยังคงใช้เฉพาะกับชายและหญิงเท่านั้นนะครับเช่น มาตรา 1453 นะครับที่บัญญัติว่าหญิงที่ชายผู้เป็นคู่สมรสตายหรือการสมรสสิ้นสุดลงด้วยประการอื่นนะครับ จะทำการสมรสใหม่กับชายได้ต่อเมื่อ การสิ้นสุดแห่งการสมรสได้ผ่านพ้นไปแล้วไม่น้อยกว่า310วันนะครับ แต่ว่ามีข้อยกเว้นว่า ถ้าคลอดบุตรแล้วในระหว่างนั้นหรือสมรสกับคู่สมรสเดิมหรือมีใบรับรองแพทย์ประกาศนียบัตรหรือปริญญาซึ่งเป็นผู้ประกอบการรักษาโรคในสาขาเวชกรรมได้ตามกฎหมาย บอกว่ามิได้มีครรภ์หรือมีคำสั่งของศาลให้สมรสได้นะครับ อันนี้เป็นบทบัญญัติที่ใช้เฉพาะ ชายกับหญิงนะครับ บทบัญญัตินี้นะครับใช้เฉพาะกับกรณีหญิงที่มีชายเป็นคู่สมรสเดิมนะครับจะสมรสใหม่กับชายนะครับซึ่งมาตราที่ยกมาเนี้ยเป็นหนึ่งใน หลายมาตราที่ใช้เฉพาะกับชายและหญิงเท่านั้นนะครับ ต่อไปเรามาดูสาระสำคัญประการต่อไปที่มีการแก้ไขก็คือขอบเขต การบังคับใช้กฎหมายนะครับ พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับที่ 24 พ.ศ. 2567 เนี่ยนะครับ ซึ่งมาตรา 66 เนี่ยได้กำหนดไว้ว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้ไม่ใช้บังคับไม่ใช้นะครับไม่ใช้บังคับ แก่กรณีที่กฎหมายกำหนดเรื่องครอบครัวหรือมรดกไว้เป็นการเฉพาะนะครับเช่น พรบว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูล พ.ศ. 2489 มาตรา 3 นะครับเขาจะบัญญัติไว้เลยว่าการวินิจฉัยชี้ขาดคดีแพ่งเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวและมรดกอิสลาม ศาสนิกของศาลชั้นต้นในจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูลนะครับ ซึ่งอิสลามศาสนิกเป็นทั้งโจทก์และจำเลยนะครับ เป็นหรือเป็นผู้เสนอคำขอในคดีที่ไม่มีข้อพิพาทนะครับให้ใช้กฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดกบังคับ แทนบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการนั้นนะครับ เว้นแต่ บทบัญญัติว่าด้วยอายุความนะครับ ที่มาใช้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ โดยไม่ว่ามูลคดีเกิดขึ้นก่อนหรือหลังการใช้พระราชบัญญัตินี้นะครับถ้า เป็นกฎหมายครอบครัวและมรดกที่เป็น ที่อิสลามเป็นทั้งโจทก์และจำเลยนะครับ ต้องไปใช้กฎหมายอิสลามแต่ว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เป็นอิสลาม ต้องมาใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ สาระสำคัญการต่อไปก็คือการใช้และตีความ กฎหมายที่อยู่ระหว่างพิจารณาของศาลนะครับ เนื่องจากพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ไม่ได้กำหนดให้ข้อสันนิษฐานมีผลย้อนหลังนะครับจึงต้องถือตามหลักทั่วไปนะครับว่ากรณีที่กฎหมายสารบัญญัติ เปลี่ยนแปลงไปในระหว่างพิจารณาคดีนะครับ สิทธิและหน้าที่ของคู่ความในคดีนั้นๆนะครับย่อมเป็นไปตามกฎหมายที่มีอยู่ในขณะเริ่มคดี เว้นแต่กฎหมายนั้นจะบัญญัติไว้ชัดแจ้งเป็นประการอื่นนะครับ สาระสำคัญประการต่อไปที่มีการแก้ไขก็คือมีการเพิ่ม บทเฉพาะกาลนะครับ ซึ่งสรุปสาระได้ว่า กรณีที่มีกฎหมายหรืออนุบัญญัติใดอ้างถึงสามีภรรยาให้ถือว่าอ้างถึงคู่สมรส ที่จดทะเบียนตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัตินี้นะครับ แต่ว่าไม่ให้นำมาใช้บังคับแก่สิทธิ หน้าที่ลักษณะของสามีและภรรยาที่ไม่เท่ากัน หรือที่ใช้ได้เฉพาะคู่สมรสชายหญิงเท่านั้น ตอนนี้เรามาดูตัวอย่างกฎหมายที่กำหนดสิทธิและหน้าที่ลักษณะของสามีภรรยาที่แตกต่างกันหรือไม่เท่ากันนะครับเช่นประมวลรัชดากรมาตรา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บขอนะครับเกี่ยวกับเงินปันผลเงินส่วนแบ่งของกำไร หรือประโยชน์อื่นใดที่ได้จากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะครับที่เป็นเงินได้ของบุตรที่ยังไม่ได้บรรลุนิติภาวะนะครับ ให้ถือว่าเป็นเงินได้ของบิดานะครับ หรือพระราชบัญญัติสัญชาตินะครับพ.ศ. 2508 มาตรา 9 นะครับ ให้สิทธิเฉพาะหญิงต่างด้าวเท่านั้นนะครับที่สามารถขอใช้สิทธิ์ ในการขอถือสัญชาติไทยได้ตามสามีนะครับ นี้เรามาดูตัวอย่างกฎหมายที่ใช้ได้เฉพาะคู่สมรสชายหญิงเท่านั้นนะครับ เช่นพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยเจริญพันธุ์ทางการแพทย์นะครับพ.ศ. 2558 มาตรา 21 วงเล็บ 1 วงเล็บ 4 นะครับได้กำหนดไว้ว่าสิทธิตามกฎหมายในการร้องขอ ให้มีการตั้งครรภ์แทนของประเทศไทยบัญญัติรับรองเฉพาะสามีภรรยาหรือคู่สมรสที่เป็นเพศชายและหญิงเท่านั้นนะครับ โดยไม่รวมถึง การจดทะเบียนสมรสให้แก่บุคคลเพศเดียวกันนะครับ เนื่องจากพรบนี้ใช้คำว่าสามีและภรรยานะครับ ซึ่งคู่สมรสที่เป็นเพศเดียวกัน ไม่อาจระบุได้ว่าบุคคลใดเป็นสามีหรือภรรยานะครับ ก็หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาที่นำเสนอนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ